ยัง
เยื่อป่ะ
เหยื่อ
โอเคเยื่อครับ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วนะครับถ้าเหลืองกว่านี้น่าจะโดนเลยละเหลืองกำลังงามครับขนาดนี้ เดี๋ยวจะสอน จะแนะนำวิธีการหมัก
เดี๋ยว
ให้พ่อสารดู
เอาลูกเขียวๆกัน
อันนี้สวนลุงสารอยู่ที่อำเภอปางกู่นะครับ ทำเกษตรผสมผสานปลูกพืชทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้พยูงไหหลำ ของบริษัทหงมู่ โกโก้โฟเลสเทอรอลกระท่อม ก้านแดงของ ทีมงานบริษัททองกนกนะครับ บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่มากครับเนื่องจากว่าพ่อใช้แผงโซลาร์เซลล์ สูบน้ำขึ้นใส่สระน้ำนะครับ การที่มีน้ำ ก็จะทำให้พืชข้างๆ เขียวนะครับ นั่นคุณพ่อสาเดินมาแล้วครับ ตอนนี้คุณพ่อก็จะได้ปลูกแตงโมพันธุ์อะไรพ่อ แตงโมพันธุ์หยัง
พันจินตลาพันลายๆนะ
จินตลา เนาะ เดี๋ยวพามาดูจินตลานะครับ จินตลา อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็น ฝรั่งเอ้ยมันแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวไปดูนิดนึงลงไปดูนิดนึง ใช่แล้วครับใช่ นี่แหละครับคือเกษตร ผสมผสาน ที่แปลงนี้ประมาณ26ไร่นะครับรวมถึงพื้นที่สวนและพื้นที่ ปลูกต้นโกโก้ครับ วันนี้ทีมงานเพจตองคิงก็ได้ออกมาเยี่ยมแปลงพ่อสานนะครับพ่อสานนรดีอยู่ที่ตำบลกู่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นแปลง ปลูกทุกอย่างนะครับ ในพื้นที่สวน เกษตรผสมผสานจริงครับ อันนี้คือไม้พยุงนะครับอายุประมาณ2ปี เศษๆครับ ตอนนี้ ทาปูนขาวนะครับกันแมลง ข้างๆก็จะปลูก กล้วยหอมนะครับกล้วยหอมทอง พยุงที่ปลูกริมรั้วประมาณ50กว่าต้นนะครับ คุณพ่อสารนรดีนะครับอยู่ที่ ตำบลกู่อำเภอปรางกู่ โกโก้นะครับเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับตอนนี้ครับ พอดีคุณพิชัยก็ได้มา เยี่ยมสวนอีก วันนี้นะครับ วันตรุษจีน ครับ ต้นนี้โอ้โหเยอะออกลูก ผลผลิตเต็มต้นเลยนะครับ ใช้ ปุ๋ยของทีมงานเพชรตองคิงนะครับ ได้ออกมาแนะนำถึงสวน เกษตรกรท่านใด สนใจก็ติดต่อทีมงานเพชรตองคิงได้นะครับคุณพี่ชัยด้วยนะครับเบอร์โทรผมจะไว้ให้ข้างล่าง ดูครับ ทีมงานเพชรตองคิงไม่ทิ้งลูกค้านะครับ ครับ ครับสวยเลยครับวันนี้ ต้นนี้
นี่อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
น่าจะได้ประมาณต้นนี้น่าจะได้ประมาณสัก
กิโล
5 โลได้ไหมพ่อ
ได้อยู่ <laughs>
5 โลได้นะครับได้แล้ววันนี้ครับเดี๋ยวจะไปสอนพ่อหมักเรื่องการหมัก ลูกต้นหนึ่งนะครับ ได้มาแล้ว วันนี้น่าจะ10 โลขึ้นแล้วครับวันนี้ อย่าให้มันสุกมากนะครับต้องพยายามเห็นคุณหนึ่งบอกว่าถ้าสุกมากเดี๋ยวมันจะออกราก เหิมเหิมบ้านเราเรียกเหิมเหิม เหิมเหิม
ไม่ตัวบนนะ
ตัวลมพ่อ ตัดเลย
เพราะว่ามันสายนี้
ตัดทั้งสองเลยบ่
นะทั้งสองลูกเลย
เอามาเลยเหิมเหิมเดี๋ยวมันก็สุกแล้วเหิมเหิม มาแล้วตัด
อ๋อไม่น่าเลยมั้ง
เดี๋ยวนะโอเคได้ตัด แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเกิดสุกมากกว่านี้เขาจะออกรากนะครับต้องอย่าให้สุกมากนะครับ สุกถ้าเป็นรากแล้วมันจะขายไม่ได้
เกือบแล้วนี่ลากได้
รากปะ รากหรือเปลือก รากดิ
อย่าง
เยื่อปะ
เยื่อ
โอเคเยื่อครับ
เกือบแล้ว
เกือบแล้วนะครับถ้าเหลืองกว่านี้น่าจะโดนเลยล่ะเหลืองกำลังงามครับขนาดนี้ เดี๋ยวจะสอน จะแนะนำวิธีการหมัก
ไปเอา
ให้พ่อสารดู
เดี๋ยวเอาลูกเขียวๆมา
เก็บมาเมื่อกี้นะครับได้ประมาณ7 กิโลครับ จาก2ต้นนะครับรวมกัน7 กิโลกว่าครับ อีกลูกหนึ่งนะครับลองดูอีกลูกหนึ่ง โอ้โหนี่สวยเลยครับเนี่ยอย่างนี้ครับ
ราคายาวมัน ซื้อมันมา3 ลูกซื้อ
นี่แหละครับเปลือกเขียวๆเหิมๆ
นั่น
ขนาดนี้พอดี
พ่อมาเบิ่งนี่
นั่นหรอ
นี่ครับ
ลูกมันเมล็ดมันหลายเนาะ
นี่กำลังสวยครับ
เมล็ดหลายเนาะ
ให้พ่อสารถือหน่อยพ่อสารถือหน่อยพ่อสาร
กลับไปมา หามันออกจาก หมายถึงว่าเมล็ดมันมาจากยวงเนี่ยมันเน่าหมดอ่ะไอ้ยวงเนี่ยมันเน่าสุดเท่ากับ บ่ต้องไปล้างน้ำเลยบางคนนี่ไปล้างน้ำ
เออ
เอามือซาวแต่เม็ดมันจะซื้อ ใส่กระด้ง
กระดุมตา
หรือว่าตะกร้าพลาสติกก็ได้
อ๋อ
ตาก
ชุมพรนี่คือจะบอกเมล็ดเนาะแบบนี้เนาะ
เมล็ดบ่ทอดีดอกลุง ของอาจารย์ผอนี่อยู่ไอ้นี่ต่างกันเลยเนี่ยเดี๋ยวเป็นมันเม็ด
ประมาณนี้นะครับอย่าให้เหลืองมากเหลืองมากลากออกทันทีเลยครับเพราะว่าลากออกแล้วจะ อาจจะ
มีรากออก
ราคาอาจจะตกครับราคาอาจจะ เจ้าของสวนนะพ่อสารนรดีครับอยู่บ้านกู ตำบลกูอำเภอปางกู ระวังมือเด้อพอเอาเฮิมๆนะ
เม็ดมันมาเข้าแล้วนี่
มีบุเข้ายิ่งดีครับ
นะครับ
เรา
พอละ
พอแล้วพอแล้วพอ แกะเลยครับ นี่แหละครับ
นี่ก็สุกดีเลย
เนาะ
นี่กำลังดีเลยครับนี่ขนาดนี้ครับ
ปาดเขาจะปาดให้ถึงแค่ขอบนี้
ให้เฮิมๆปาด
ครับ ปาดถึงแค่ขอบพอดี
ไอ้พวกนี้แกะออกเลยเนาะ
ถ้าจะให้ดีที่สุด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สังเกตเลย เอาประมาณเขียวนี่ แต่เราลองมือปาดนึง
นั่นเหรอ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนไงมันจะสูงแห้งไงแต่สูงแห้งมันจะเริ่มงอกไง
แล้วทำไงต่อ
ถ้าสุกมากเนี่ยมันจะออกรากครับเดี๋ยวมันจะขายไม่ได้
นี่ ถ้าออกรากนี่เขาอันนี้ไปไหนเกือบเลย
ขายได้เหมือนกันแต่ว่ามันตกเกรดอะ
วุดวิดอ่ะ
บุดวิดแล้วครับอันนี้กำลังเก็บ
ควักเอานี่แหละ ควักแบบนี้แหละ มีงอก แต่ตัวนี้ก็ลองดึงเบิ่งไอ้
เขียว
ตัวไหนมันดีกว่านี่มัน
เออ
น่าจะได้อยู่
เวลา
ตอนนี้คุณพี่ชัยก็ได้มาให้ความรู้ได้การ
เขาให้ออกนี่
ผ่าสินะ
ดึงทั้งใส่หรือว่าเอาใส่ออกแล้วเอาเฉพาะเม็ด
หมัก โกโก้นะครับ แล้วก็สอน เรื่องการหมักแล้วก็ดู เมล็ด
เอากับ
ผลตัวไหนที่จะสามารถเก็บได้แต่แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับอย่าให้เหลืองมากนะครับถ้าเหลืองมากมันจะออกราก
ใส่เอากัน นี่ นี่แล้วเขาแกงสิละ
ภาษาอีสานเรียกว่าให้มันเหิมๆกำลังดีครับ
วิดีโอยังว่าแกเอาแกใส่กระมัง
เหิมๆถ้าเหลืองมากออกรากทันทีครับเพราะว่า
วันนี้วิธีการคัดเกรด ถ้าสังเกตว่าเปิดมาปุ๊บเกรดต้องขนาดเดียวกันบ่
โกโก้เป็นพืชที่
ถ้ามันน้อยกว่าเอาไปอีกกระมังนึง
อยู่ในที่ชื้นครับต้องการชื้นๆ
เอาบ่ต้องมาคัดตอนเขาตากแห้งแล้ว
พอเหลืองเขาก็จะพยายามแทงราก
มันจะเสียเวลา สังเกตเปรียบเทียบเรื่องไอ้ลูกขนาดนี้เม็ดขนาดนี้เขาก็อุ้ยเขาเครื่องเลย
แบบนี้
นี่เสียแล้ว
ใช้ไม่ได้
แสดงว่ามันงอก เลือกเบื้องตัวไหนที่ว่ามัน เม็ดที่มันยังบ่งอกจะไปเอามาตาก ถ้างอกแล้วที่ได้พวกเอาไปเพาะอย่างเดียว เม็ดมันจะดำเลย
อันนี้สวยอันนี้ใช้ได้ใช้ได้พ่อ
นี่สวย
นี่เหิมๆนะครับเหิมๆลำลามหำหาม
มันจะเต็มนี่เลยเต็มเบ้าพอดีเลย
ภาษาอีสานว่าหำหามครับ
มันจะเต็มเบ้านะครับเขาจะ
อย่าให้สุกอย่าให้เหลืองเหลืองมากออกรากทันทีครับ
ออกมานี่เต็มเบ้าเลยนี่ถ้าเบิ้งลูกเขียวๆนี่
อันนี้ผ่าให้ดูสดๆ
นี่
มันกำลังเริ่มแล้วเนี่ยมันจะมัน
ผ่าให้ดูเลยนะครับ
แม่น
หลายอยู่
เพื่อนๆที่ปลูกโกโก้นะครับก็ดูนิดนึงอย่าให้เหลืองมากเหลืองมากมันจะออกรากครับ
เพราะบ้านเฮามันกลางฮ้อนนี่เต็ม
เนี่ยสวยครับโอ้ได้ครับ
มีแมงเจาะเข้าไป
เจาะนิดหนึ่งก็เป็นไรครับเราเอาเลือกเฉพาะเมล็ดที่
มันมีต้นหนึ่งอะเชื้อรา
ขนาดรุ่นแรกเลย
แต่มันจะของเราเนี่ย มันไงมัน
แม่
แต่ของคุณร้อนไว้สีม่วงๆนะ
อันนี้เป็นโกโก้โฟเลสโทโร่นะครับ
อุดรครับ อุดรกับพอลาสโล
โฟเลสโทโร่
แต่ผมเราบอก
ป่าอุดรเราบ่เคยเรา
โฟเลสโทโร่
ไม่ได้ปลูกไอ้
เยอะเหรอ
ยูเอฟเลยเลย
แล้วบางต้น
อะ ไม่เห็นใบเลยเนี่ยนี่เมือกมันนี่ปกติถ้าฟักได้ที่มันนี่ยิ่งน้อยมันกินเลย มันแซ่บกว่ากระท่อนนะนี่ รสชาติดีกว่ากระท่อน หาฟักต้องลองแบบมันตึงๆเลย กินได้เลย เห็นฟักที่เอามาอยู่ในห้องประชุมน่ะที่เอามาสาธิตน่ะเก็บจากสวน มันมีชุดมือหนึ่งของลุงไหมที่งามขนาดนี้
ลองชิมเม็ดนะครับ
ยูเอฟ
ว่าจะ หอมหวานขนาดไหน
มาซองแต่เมื่อนั้นแล้วก็บอกว่าไม่ บอกให้เราเก็บใส่ชุดจีนนั่นกันเลยว่า มือดีได้ไหมเนี่ย
เปลือกจะเป็นเปรี้ยวๆนะครับ
พอดีเลยมัน
เป็นเปรี้ยวๆ
กินดี นี่แหละเขาเหลือเอาไปเห็ดใหม่
มันๆครับ
พุดปิด
คล้ายเม็ดมะขามมัน
ได้
นี่ครับ
จะให้มียวงนี่ยำแกงมันมันจะพอเม็ดมัน
คิดว่า เมล็ดคือ
บ่หาถุงพลาสติกกับถุงหิ้วก็ได้ แต่ว่าถ้าถุงพลาสติกมันก็ดูดีถ้าเบิ่งง่ายไง
ออกคล้ายๆเม็ดมะขามครับมันๆ
อันนี้เขาก็พลิกสองสามมือพลิกเบิ่ง
แต่
ผมมาใส่เนาะ
เยื่อเขาจะออกเปรี้ยวๆออกเปรี้ยวๆ
หามันใส สองสามมือพลิก ทีหนึ่งเบิ่งแต่โดยเฉลี่ยส่วนมากจะบ่เกิน7 มื้อ
เขียดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลา กาบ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 เขียดอาบน้ำในคลอง ปลากระจ่องแลมองพ่อในคลองมีหอยปูปลา นี่แหละครับคือวิถี เกษตรกรตัวจริงครับเกษตรผสมผสานตามศาสตร์ของพระราชานะครับ มีเป็ดมีสระบัว ไก่แม่นี้โอ้โหไก่แม่ลูกดกนะเนี่ยมันลูกกี่ตัวแล้วนี่เหรอ ทำไมมึงเลี้ยงลูกเก่งจังวะโอ้โห ใช้วัสดุปรับปรุงดินปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ย อินทรีย์ของทีมงานเพชรตองคิงนะครับ ไปแล้วแม่ไก่ วันนี้ทีมงานเพชรตองคิงก็ได้ออกมาเยี่ยมสวนเกษตรผสมผสานของพ่อ สารนรดีอยู่ที่ ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พร้อมคุณพี่ชัยครับ มาให้วิชาการด้าน การปลูกพืชผสมผสาน อันนี้จะใช้แสงโซลาร์เซลล์ครับปั่น น้ำเข้า บ่อบัวนะครับสระบัว เป็นแผงโซลาร์เซลล์ประมาณ75วัตต์นะครับ ก็จะสูบน้ำใส่สระบัว พอสระบัวเต็มจนล้นเข้ามาใน คันทดน้ำ คุณพ่อสารก็จะ เปิดคันนานี้นะครับคันนี้คันที่กั้นน้ำจากสระ เนื่องจากว่าสระน้ำจะเต็มจะไหลลงมาตรงนี้ครับ จะไหลเข้า แปลงปลูกแตงโมจินตหรานะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ฟักทอง แปลงนี้เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับ จะไม่ใช้เคมีจะใช้เฉพาะวัสดุปรับปรุงดินของทีมงานเพชรตองคิง 26 ไร่ นี่นะครับคือเกษตรผสมผสาน ไฟก็ไม่เสียครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แต่ว่าตอนนี้ พ่อยังไม่ได้เปิดไฟยังไม่ได้เปิดสวิตช์ เนื่องจากว่า วันนี้เสียงแดดจะน้อยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดูครับ ความสูงของสระน้ำ จะสูงกว่านา ทำให้ เวลาเราปล่อยน้ำจาก คันน้ำทดน้ำ ของสระน้ำก็จะไหลลงร่องนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ท่านไหนสนใจการ ปลูกเกษตรผสมผสาน ก็ติดต่อหาลุงสารนรดีได้นะครับ เบอร์ผมจะให้ไว้ด้านล่างครับ ด้านหลัง บ้านก็จะปลูก อีกแปลงนะครับ แยกจากฝั่งนู้นฝั่งคันนา จะมีต้นกล้วยครับ ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้า นี่ฝรั่งครับฝรั่งกิมจู กล้วยนี้น่าจะเป็นกล้วย น้ำว้าครับ นี่ก็จะเป็นยุงข้าวของพ่อโอ้โหยุงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับ บางส่วนพ่อก็จะใช้น้ำหมักนะครับน้ำหมักอินทรีย์ทำเองครับ น้ำหมักอินทรีย์ทำเอง อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องโชคดี YouTube Thailand ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป ฝั่งนี้ก็จะเป็นก้าไม้พยูงไหหลำ ที่รอ พร้อมจะปลูกอีกประมาณ500ต้นนะครับ พ่อสั่งมา500ต้นแต่ว่าบางส่วนก็ปลูก ไปแล้ว อันนั้นก็จะเป็น โกโก้ UF18 ครับของทีมงานบริษัททองกนกของข้อที่1นะครับ นี่แหละครับคือเกษตรผสมผสานตัวจริงครับอยู่ที่ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ ที่สวนของคุณพ่อสารจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ เกษตรโคกหนองนาด้วยนะครับ พัฒนากรจังหวัด จัดประชุม สัมมนาตลอดครับดูงาน ดูฟางข้าวครับ เรียนเชิญดูงานได้นะครับ พามาดูนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ทีมงานเพชรตองคิงก็ได้ ออกมาเยี่ยมนะครับ เยี่ยมคุณพ่อสารนรดีอยู่ที่ ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการเลือก ใช้ผลิตภัณฑ์ใน ทีมงานของเพชรตองคิงครับ